รถไฟตายละ เอาเฮ้ย สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ระหว่างทางพี่ๆผมกำลังเดินทางกลับบ้านกับลุงชัยเลยลุงชัยบอกว่าเกิดเหตุร้ายนะครับกับคนในเมืองเขานะครับคนในเมืองลุงชัยอ่ะไม่ได้จะมาทำอะไรหรอกนะครับแค่จะมาเที่ยวในเมืองมนุษย์เองนะครับพี่ๆนะคือพี่ๆต้องบอกว่าตรงนี้กันก่อนนะครับถ้าเรานะครับไม่อนุญาตให้เจอเนี่ย คนในเมืองก็ไม่ปรากฏให้เจอนะพี่ๆนะแต่ที่เขาให้เราเจอเนี่ยเพราะว่าผมรู้จักกับลุงชัยแล้วก็ ประเด็นเป็นลุงชัยเนี่ยเป็นคนในเมืองเขาด้วยนะครับแล้วประเด็นไม่ใช่คนทั่วไปนะพี่ๆนะอย่างที่ได้ทุกคนได้ดูคลิปกันนะครับลุงชัยวันนี้มีเหตุอะไรครับ
ลุงอยากให้เอง พาไปส่งคนในเมืองลุงหน่อย
เป็นไรอ่ะ
ที่มันโดนไอ้ลิงผีปอบกัดกินไส้ ลุงจะรีบกลับไปส่งมัน อย่างน้อย ให้ลูกเมียได้เห็นมันก็ยังดี
อืมตรงไหนลุง
ข้างหน้านู่น
มันอยู่ตรงเขาอยู่ตรงไหนพี่ทำทำไมผมอยากรู้ทำไมอยู่ๆไอ้ลิงผีปอบตาแดงอาละวาดกัดกินคนของลุงอ่ะ
ไม่รู้อารมณ์ไหนของมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมหรือว่าลุงมันมันเป็นเพราะว่า พ่อของไอ้คนที่ปลอมตัวมันมันปั้นอะไรมาให้เล่นงานลุงหรือเปล่า แบบมันเล่นลุงไม่ได้มันก็เลยเล่นคนของลุงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะใช่นะ
โหอันตรายทุกคนอย่างนี้ผมจะโดนได้ไหมเนี่ยลุง
ไม่โดนหรอก
โอเคงั้นเดี๋ยวลุงเราเดินทางไปกันเลยดีไหม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้เนาะ
ไปกันเลย
ไปเดินทางกันดีกว่าทุกคน ไปเลยลุง ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะลุงลั่นป่าเลยอะลุงได้ยินเหมือนผมไหม ฮะ
ได้ยิน
มันเป็นเสียงอะไรอะลุง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่ยากอะไรอย่างงี้ เออลุง ลุงรู้จักลุงสุขใช่ไหม วันนั้นผมเห็นเขาอยู่ตรงเนี้ยลุง เขาบอกว่าเขาเป็นคนรุ่นเดียวกับลุงเลย
ตามนั้นแหละ
ลุง ไม่เรียกเขาอะไรมึงจ้ะ อืม ชื่อน้องใครน้องแจมจ้ะ เออเออเออชื่อน้องใครน้องแจมจ้ะ ลุงมีเยอะ ลุงอันนี้ผมไม่ได้อันนี้อย่างนั้นอย่างนี้ลุงนะแต่ว่า ผมพออะไรได้ผมก็จะคอยบอกลุงนิดหนึ่งนะลุงเนาะ หวังว่าลุงคงไม่โกรธผมนะ เยอะเลย เนี่ยหลายท่านนะครับถามว่าน้องไอเมาคีที่โดน ทุบตีจนแขนขาเสียเนี่ยหายไปไหนแล้ว นะครับ พี่ๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ผมมากับลุงชัยแล้วเนี่ย มาดูกันแล้วคือไอ ไอที่เป็นน้องไอเมาคีที่แบบเดินกระเพกเจ็บขาอะไรนั่นน่ะ มาดูอีกทีหนึ่งไม่เจอใครแล้วนะครับพี่ๆ เราเลยไม่ได้ถ่ายทำกันต่อเลยนะครับนะเรามาดูกันแล้วไม่เจอแล้วนะครับ นั่นแหละนี่คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ ถึงยังลุง โอ้ ผมเดินขาลากมาแล้วเนี่ย ถึงยัง โอ้โดนมดตาหน่อยต่อยเลย ต่อยกัดขามาแกอย่างเจ็บเลยอะ โอ้
ยังไง ไม่ไปต่อเลยไหม
อ่าแล้วแต่ลุงชัยเลยครับ ลุงชัยว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ เดี๋ยวมาเวียงไม่เลิกเกิดอ่ะ มันก็มาเด้อนะ ทำอะไรครับลุง โอ้ ไอป่าที่นี่ผมไม่ได้กลับมานานมากๆแล้วนะลุง จริงๆเนี่ยถ้าเลือกได้ผมไม่อยากกลับมาเลยนะลุง ป่าที่นี่อันตรายมากเลย
ใช่แล้ว
แต่อย่างว่าผมมากับลุงชัยผมไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้ว คือลุงชัยเป็นไงผมก็ เป็นงั้นอะลุงชัยเอาไงผมเอางั้นอะแค่นี้แหละผมอะไม่มีอะไรยาก ทุกคน ลุงชัยดูอะไรไม่รู้นะ อะไรอะลุงเป็นไรลุง ฮะ อุ้ย ลุงได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหม ฟ้าไม่ได้ผ่าฟ้าร้อง เป็นไรลุง
เจ็บแผล
อืม โอ้ยผมไม่อยากพาลุงเข้าป่าละ ลุงลุงเป็นไรผมก็เป็นห่วงลุงอะ ถ้าเลือกได้ผมไม่อยากให้ลุงเข้าป่าละเอาตรงๆเลย ไว้ลุงหายเป็นแผลเมื่อไหร่ค่อยเข้าป่ากับผมดีกว่า ฮะลุงเอาไงลุงเดินไหวไหม
เดินไหม
โอ้แผลใหญ่นะเนี่ยลุง โดนอะไรเนี่ยลุง
จากเขียนเล็กๆพอแกออกมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
ใหญ่ขึ้นทีละนิดทีละนิด
โอ้โห ตรงไหนลุง ก็บ่เวียงไปแล้วเกิดอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่เห็นร่างใครทั้งนั้นเลยนะ ลุงบอกว่าต้องทำพิธีเปิดป่ากันก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงจะได้เห็นนะครับ ปีนผมปีนขึ้นไปได้ไหม เขาเขาเสียแล้วเหรอลุง
เน่าแล้ว
ปีนยากนะเนี่ยเอาจริง เป็นไงวะเนี่ย ลุงปีนไงเนี่ย ไม่ได้ปีนนานแล้วตรงนี้โอ้โหลื่นมาก
ถึงทางนี้
ทางไหนลุง อ๋อ ไม่ได้มานานขออภัยนะครับ ไม่รู้ทางขึ้นซะแล้วตอนนี้ อ๋อเนี่ยนะคนในเมืองลุง คนดูดิ นอนคว่ำหน้าเลยนะครับ เอาไงครับลุง
เอากลับแล้ว
ไม่เอากลับไม่ได้เหรอครับ โอ้
แมลงวันเริ่มมาตอมแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวลุงจะเอากลับ
เดี๋ยว ก่อนลุงเอากลับผมขอขึ้นไปดูหน่อยนะ ขึ้นขึ้นโอ้โหจะถล่มป่าวะเนี่ย ไม่ได้มานานละ อยากให้พี่ๆได้เห็นทั้งมุมเลยนะครับนี่ ลุงจะเอากลับเมืองเลยไหมครับ
พอกลับแล้ว กลับไปส่งให้ลูกร้านเมียมัน
งั้นก็แล้วแต่ลุงชัยสะดวกเลยนะครับผมอ่า ไม่ขอ อ่า พูดหรือว่าอะไรแนะนำอะไรลุงได้เลยนะเอาที่ลุงแบบ คิดว่าสบายใจเลยครับลุง เพลอเลยเพลอเจ้านะ แล้วเจ้านะแบบเพลอไปเลยมึงจ้ะ ไม่ไปตายละ เอาเฮ้ย
มันกลับไปแล้ว
เหรอ
พรุ่งนี้เช้า ลุงคงจะต้องตามไปลากคอมัน
ทำไมอะครับลุง
บ่อยๆเข้าแล้ว มันจะมีคนตายมากขึ้น
แล้วเป็นคนในเมืองลุงด้วยอะดิประเด็น
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกถ้าคนในเมืองลุงโดนอะผมก็พร้อมจะช่วยลุงเสมอแหละ ผมช่วยอะไรลุงได้ลุงบอกผมเลยนะครับ
ได้เลย
ผมไม่มีวิชาอาคมอะไรหรอกลุง แต่ว่าผมช่วยลุงอะไรได้ผมก็จะพร้อมที่จะช่วยทุกอย่างอะ
ขอบใจเองมาก
โอ้ยอย่างนี้มันเล่นคนของลุงทีเผลอเลยอะดิ
ตามนั่นแหละ
จะท้ายแล้วมึงจ่อ
ต้องกลับแล้ว เหมือนกับว่าฝนกำลังจะมาเลย
อายุมึงจ่อว่าถ่ายเศร้าเออเดี๋ยว มึงจ่อบัลลีสิ
ไม่ต้องไป
ในลีลองแล้วจะบ้างลาโอบะมึงจ่อ
ลุงส่งมันกลับไปแล้ว
ใครทานเรานะ นำมาทานชีเลยแม่ ใช่แล้วมึงจ่อ มึงจ่อ ลุงชัยก็ <laughs> อยากจะกลับแล้วแต่เป็นห่วงผมผมบอกว่าลุงลุงกลับไปก่อนเลยครับเพื่อ เอ่อ คนในเมืองของลุงอ่ะลุงกลับไปก่อนได้เลยผมบอกลุงไปอย่างนี้ครับ ลูกชาวบ้านลาหัวมึงจ๋อ โลละพลานะ ลุงไม่ต้องเป็นห่วงผม ลุงกลับไปดูคนคนในเมืองของลุงก่อนเลยครับ ลุงผมบอกให้ลุงกลับไปก่อนแต่ว่าลุงเหมือนเป็นห่วงคนในเมืองของลุงอยู่นะครับพี่ๆผมบอกลุงว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับลุงกลับไปก่อนเลยนะครับกลับไปดูคนของคนในเมืองของลุงก่อนเลยไม่ต้องเป็นห่วงผม โอเคลุงลุงชัย บายบายครับ ขอให้ลุงชัยโชคดีนะครับ แกไปแล้วนะครับ กลางป่าใหญ่อย่างนี้เลยนะพี่พี่ ถามว่าป่าลึกมากไหมมันก็ไม่ได้ลึกมากพี่พี่ ลงไปกันก่อนดีกว่า ไปกันหมดแล้วตอนนี้อยู่เงาเงาคนเดียวเลยนะผมตอนนี้ จริงๆลุงจะอยู่เป็นเพื่อนผม จริงๆลุงให้เขาลุงส่งคนในเมืองเขากลับอย่างเดียวนะครับแต่ผมบอกลุงว่าลุงลุงกลับไปดูคนของลุงก่อนเลยเพราะว่าลุงก็เป็นห่วงผมนะครับส่วนมากลุงสนิทกับผมไปแล้วนะครับพี่ๆแกก็เป็นห่วงผมเป็นธรรมดานะครับแต่ก็บอกลุงนะครับให้กลับไปดูคนในเมืองของลุงก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียวนะครับ โอ้ แล้วดูมันฝนจะตกด้วยนะเนี่ย อยู่นานก็ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรีบเดินทางกลับกันก่อนนะครับ อันตรายเหมือนกัน โห โอเคพี่ เดี๋ยวนั่งกลับกันก่อนครับ ทุกคน ระหว่างที่ลุงชัยกลับไปส่งคนในเมืองของเขานะครับได้พักหนึ่ง นะครับบรรยากาศที่นี่นะครับ คลึ้มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ ฝนนะครับเหมือนจะถล่มลงมาแล้วนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นานไม่ได้แล้วนะครับ ดูดิ ดูบรรยากาศครับ เมื่อกี้ยังไม่ขนาดนี้เลย ตอนนี้มืดมืดคลึ้มไปหมดเลยนะครับ ดูดิ ทุกคน เปียกฝนอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ กลับไปถึงไม่น่าจะหนีฝนทันหรอกนะครับ เสียงอะไรอะ ไปรีบเดินทางกลับไป โอเคพี่ๆผมอาจถ่ายให้พี่ๆดูกันต่อไม่ได้แล้วนะครับนะผมต้องรีบเดินทางกลับนะครับหนีฝนแล้วก็ กลัวอันตรายด้วยนะครับเพราะอยู่คนเดียวนะครับไม่รู้ว่าไอ้เพชฌฆาตพวกเนี้ยมันจะมาตามล่าผมตอนไหนนะครับ ไปเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายทุกคน